สวัสดีครับผมเพชรนะครับ ฮุนได นีโอ ทีม C นะครับวันนี้นะครับเพชรจะพามาทำความรู้จักกับ ฮุนได STARIA รุ่น S นะครับแล้วก็รุ่น SEL นะครับว่ามีอะไรที่แตกต่างกันบ้างเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาลูกค้าทุกท่านมาชมกันเลยครับ ครับผมมาดูในส่วนของด้านหน้ากันนะครับในส่วนของ STARIA นะครับรุ่น S นะครับจะไม่มีในส่วนของ กล้องหน้านะครับทุกอย่างก็เหมือนกันทั้งหมดเลยครับผมมาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะครับรุ่น SEL นะครับก็จะให้ล้ออัลลอยนะครับขนาด สิบแปด นิ้วนะครับเป็นสี two-tone นะฮะก็จะให้อารมณ์ในส่วนของ สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วในส่วนของรุ่น S นะครับก็จะให้เป็นล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับอารมณ์ก็จะแบบเรียบหรูนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของกระจก นะฮะกระจกในรุ่นของ SEL นะครับจะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแต่ในรุ่น S นะครับจะไม่มีในส่วนของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับ ครับผมมาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังนะครับในส่วนของรุ่น SEL นะครับจะให้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟท้ายแบบ Parametric Pixel นะครับ จำลองมาจากตึกสูงนะครับ อันนี้ก็ดูสวยงามนะครับสปอร์ต นะครับแล้วก็ในส่วนของรุ่น S นะครับรุ่น S นะครับจะเป็นไฟท้ายแบบ Multi Reflector นะครับพร้อมตกแต่งลวดลายให้ดูสวยงาม ยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของ ท้ายนะครับแล้วก็ในส่วนของ ฝาท้ายนะครับ รุ่น SEL นะครับจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับในส่วนของรุ่น S จะเป็นฝาท้ายแบบธรรมดานะครับ มาดูในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างนะครับรุ่น SEL นะครับจะให้หน้าจอดิจิตอลนะครับขนาด สิบ นิ้ว และในส่วนของรุ่น S นะครับจะให้หน้าจอดิจิตอลนะครับขนาด สี่ นิ้วพร้อมที่บังแดดนะครับ และในส่วนของเบาะ รุ่น SEL นะครับจะให้เป็นเบาะไฟฟ้าปรับ สิบสอง ทิศทาง และในรุ่น S นะครับจะเป็น ปรับแมนนวลนะครับ ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับเดี๋ยวเพชรจะไปพูดในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ